สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PGAH หรือ PlayGameAtHome นะครับพบกับผมนายพีก้านะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Monster Hunter Portable Third นะฮะ เริ่มเล่นกันเลยดีกว่า New Game ไป นี้อันไหนวะ <laughs> มันเป็นภาษาญี่ปุ่น อันไหนวะ สร้างใหม่ มัน คือจริงๆผมมีเซฟแล้วนะฮะแต่ไม่รู้มันจะทับหรือเปล่าช่างมันนะ ผมไม่ชอบเล่นตัวผู้ชายต้องเล่นตัวผู้หญิงอย่างนี้เอาโอเคฮะ ซูม inner อ๋อนี่ชุด ปกปิดมิดชิดหน่อยเรารักนวลสงวนตัวนะฮะ สีขาวแหละโอเคเปลี่ยนทรงผมฮะ ทรงผม เอาเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนสีทรงผมก่อนทรงผม ตรงไหนดีวะ ผมยาวสาวผมยาวน่ารัก เปลี่ยนสีผมฮะ สีฟ้า ไม่เอาสี เฮ้ยผมทอง เอา เปลี่ยนรูปหน้าครับยี่หน้าเหมือนอาเบะ นี่น่ารักรูปนี้ตัวนี้น่ารัก อายชาโดว์เหรอ ชมพูหวานหวานหน่อย อะไรเนี่ยปาก สี ไม่เอาโอ้ นี่แล้วกันโอเค สีผิวสว่างสดใสขาวใสไร้ริ้วรอย เสียงเหรอ หาเสียงอยู่ครับหาเสียงกำลังหาเสียง เสียงน่ารักเสียงเนี้ย โอเคครับลุย โอ อะไรวะ อะอะไรขาดอะไรอ๋อเนมนะฮะเนม ลืมตั้งชื่อก่อนฮะ ตัวใหญ่หน่อย วงเล็บ นะฮะ ก็ ตั้งชื่อเป็นอะไรที่ยากที่สุด ลบ ธรรมดาแล้วกันเราไม่ต้องวุ่นวายมาก อากิโนะจัง คิดไม่ออก โอเคช่างมัน นะโอเคเสร็จแล้วลุยลุยลุยนะฮะ คันตา yes yes do you want to save this character โอเคไป เนี่ยเล่นไว้2ตัวฮะ อันนี้ตัวนี้ไว้ใช้สำหรับแคสไอ้พวกนั้นไว้เล่นกับเพื่อน Yes ตกลงไม่รู้อ่านไม่ออกภาษาญี่ปุ่น โอเคฮะ ลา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  loading loading โอ้ทำไรฮะ น่ารักจริงๆไง <laughs> แมวพูดได้ ไม่รู้มันพูดว่าอะไรเป็นภาษาญี่ปุ่นอะแปลไม่ออก <laughs> นี่ขนาดเป็นแผ่นอังกฤษแล้วนะเนี่ย บิกกี้แกก่อนขึ้น ลุกลุกสิ ลุกลุกได้แล้ว มันนี่ผมลงแผ่นอังกฤษนะเนี่ยมัน เป็นอังกฤษไม่ 100% นะ โอเคครับเราก็ออกจากหอก่อนนะฮะ นี่คือที่รับภารกิจ แบบยากๆไว้เล่นกับเพื่อน แต่ส่วนนี้คือส่วนของหมู่บ้านนะ หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย สวยใสไร้สิว มีหมูด้วย ตรงนี้ก็เป็นร้านขายอาวุธนะฮะขายชุดแมว นั่น มีขายแมวด้วย เราไปเอามา นี่บ้านเราฮะ บ้านอันแสนสุข ส่วนนี้คือ ที่รับ quest นะฮะ จะมีบ่อน้ำพุร้อนไว้เติมเลือด อันนี้คือ นี่เขาบอกเป็นหัวหน้าหมู่บ้านนะ เป็นคนให้ quest หมู่บ้านกับเรา โอเค ช่างมันนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ เมื่อเริ่มเกมแล้วให้คุยกับทุกคนที่มีไอ เขาเรียกอะไรอะ emoticon ขึ้นนะฮะ คุยไปฮะ คุย ซึ่งมันเป็นภาษาญี่ปุ่นฮะ อ่านไม่ออกอยู่แล้วก็อ่านไป ก็กด skip อย่างเดียว ข้าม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  โอเคครับ ตรงนี้ นี่คือพ่อค้าพเนจรนะฮะ ของชอบลดราคา โอเค อันนี้ร้านขายของชำร่วย <laughs> ขายของทั่วไป อันนี้ร้านขายอาวุธชุดเกราะนะฮะ นี่ช่างตีเหล็กฮะ แนะนำไว้ก่อน อันนี้เป็น คนทำชุดแมว นะ นี่ ส่วนนี้คือเจ้าของฟาร์มนะ เขาจะแนะนำฟาร์มข้างในของเราว่ามีอะไรเผื่อไว้ไปเอาของนะฮะ โอเค ก่อนอื่นนะฮะ ให้มาคุยกับเจขายแมวนะฮะ มาเอาแมวก่อน แนะนำคือ แมวนั้นต้อง มี Attack Style เป็น melee สำหรับ ผู้ที่จะเล่นอาวุธตีใกล้นะฮะ เพราะว่าเมื่อถ้าคุณเล่นแมวระเบิด คุณจะโดนลูกหลงไปด้วย แล้วก็ Target แนะนำให้เป็น Large First มันจะได้ช่วยตี มอนตัวใหญ่ๆก่อนนะฮะ ส่วน Character แนะนำให้เป็น Brave มันจะได้กล้าต่อสู้ ไม่งั้นมันจะหนี นะฮะ ซึ่งหาไม่ได้ว่ะ ก็ให้มาที่นี่ครับ แล้วกดที่ Brave แล้วพอเรารับภารกิจ อะไรก็ได้อะรับภารกิจไป พอกลับมาอีกทีนึง มันจะมีแต่ Brave Brave ทุกตัว โอเคครับ ต่อไปแนะนำอาวุธนะฮะ แนะนำอาวุธก่อน นี่ ก็จะมีอาวุธให้ทั้งหมดกี่อันวะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 อย่าง 12 อย่างนะฮะ ก็จะมีดาบโล่ ดาบคู่ ดาบใหญ่ ดาบยาว ทวนโล่ หอกปลายปืน ค้อน คุยคล้อน <laughs> กีตาร์ มันเป็นกีตาร์ไฟฟ้าด้วย ขวาน อันนี้เปลี่ยนขวานกระดาบได้ สลับไปสลับมา อันนี้หน้าไม้เล็ก หน้าไม้ใหญ่ แล้วก็ธนูฮะ ก็ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเล่นอะไรดี แต่ที่ผมจะเล่นคือขวานครับ เพราะว่าภาคก่อนๆมันไม่มี แล้วก็กัดธนู เอาไว้เกี่ยน ไว้ตีไกลๆ ไว้บางทีเราบวกไม่ได้จริงๆ โอเค มันเป็นอาวุธแล้วนะฮะ ตอนนี้เรายังรับ quest อะไรไม่ได้นะฮะ เห็นไหมฮะ รับไม่ได้ ให้มาที่ตรงนี้ก่อนครับ มาตรงนี้ จากนั้นก็กดอันแรกครับ แค่นี้ครับ แค่ทำให้เรา quest ได้เพราะว่ายังไงเราก็อ่านไม่ออกอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ไม่ต้องอ่านข้ามไปเลย จริงๆตรงนั้นเป็นส่วนของแนะนำ นู่นนี่นั่นแล้วก็มีแบบ ลองทดสอบล่าบอสนู่นนี่นั่นด้วยนะฮะ โอเคตอนนี้เรารับ quest ได้แล้ว ได้ตังฟรี 1,500 quest หนึ่งอันนี้เป็น quest 1ดาวนะ1ดาว1ดาวนะฮะก็จะมีแค่ หาเห็ด เก็บเขากวาง ล่าอีแจ็คกี้ล่าหมูป่า แล้วก็เก็บน้ำผึ้งครับมีแค่5อย่างเท่านั้นนะฮะ ซึ่ง แต่ละ ระดับมันก็จะมี key quest ของมันคือถ้าเราทำแต่ key quest เราจะได้ up rank ขั้นต่อไปเลย อย่างรวดเร็วเลยไม่ต้องทำให้ครบนะฮะก็มีอันนี้อันนี้แล้วก็ เก็บน้ำผึ้งครับ3อันสุดท้ายเนี่ย จะเป็น key quest นะฮะ โอเคแล้วก็ ฟาร์มเดี๋ยวค่อยแนะนำแล้วกันนะ ฟาร์มมันก็มี เก็บปลามีเก็บแมลงแล้วก็ขุดแร่ แค่นั้นฮะเก็บเห็ด ส่วนอาวุธนะฮะแนะนำว่าให้มา improve เอาหรือไม่ก็ craft เอาพอซื้อมันจะได้แค่อาวุธขั้นแรกๆฮะจะไม่ได้อาวุธหลังๆหลังๆต้องยังไงก็ต้องทำเอง ซึ่งการ improve นั้นก็ต้องใช้ของที่ได้จาก บอสตัวใหญ่ๆทั้งหลาย ซึ่งของที่หายากก็จะอยู่ตาม rank ด้วย rank สูงๆก็จะได้ของหายาก โอเคฮะจำลองการล่า เอาล่าตัวกากๆก่อนแล้วกันนะฮะ ล่าหมูป่าไปล่าหมูป่ากัน โอเคฮะ Let's go Bullfango Hunt ล่าหมูป่า เริ่ม quest ทิวทัศน์อันสวยงาม เมฆใสไร้สิว ชิวๆไม่มีปัญหา แมวนั่นมันคืออะไรวะ พร้อมมีเตียงด้วยอะ โอเคนะ มารับของฟรีก่อนครับ ของฟรีของฟรี อันนี้คือกระสุนนะฮะอันนี้ของธนูขวด สมอันนี้ไม่ต้องเอาไปก็ได้ฮะไร้สาระฮะย่างเนื้อ ซึ่งมันมีเนื้อให้อยู่แล้วฮะโอ้ กินเนื้อก่อน ให้เพิ่ม หลอด stamina โอเคอันนี้เพิ่มเลือดนะอันนี้ก็รับอาวุธได้คมฮะซึ่งความคมของอาวุธจะทำให้อาวุธแรงขึ้นด้วยโอเคเตรียมยาไว้ ล่าหมูล่าหมูล่าหมู หน้าหมู หน้าหมูหน้าหมูหมูอยู่ไหน ไอ้พวกนี้แจ็คกี้ฮะตัวน่ารำคาญนะ ก่อนอื่นนะให้มาเก็บไม้ก่อนเพราะว่าเอาไว้อัพอาวุธ อัพขวานเราเนี่ยให้เป็นขั้นต่อไป เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวระหว่างเก็บมันก็จะมีพวกเนี้ยมาเงียบแล้วเราก็ไม่สนใจเก็บต่อ <laughs> ช่างมัน ช่างมันช่างมันช่างมันเก็บจะเก็บอะทำไมอะ ครบแล้วครบแล้วพอครบแล้วนะฮะเราก็ มันอุตส่าห์เกาหลังให้เรานะเราก็ขอบคุณมันด้วยการสับมันสักทีนึงงัดขึ้นแล้วก็ เหวี่ยงแม่งเลยเหวี่ยงแม่งเหวี่ยงเหวี่ยง แล้วมันไม่พอใจครับ มันไม่พอใจครับเราก็สนองความต้องการให้มันเปลี่ยนเป็นดาบครับเปลี่ยนเป็นดาบ เปลี่ยนเป็นดาบโอ้ฟันยากแฮะ แล้วก็สับไม่โดนอีกแล้วโอ้ฟันยากเว้ย ใช้จอยเล่น <laughs> ฟันยากเนี่ยนี่สับ สับ สับตายตายสักทีดิตาย เสียงฟันเนี่ยเอ้ย <laughs> อีสับมันสับเอ้ยจะทำอะไรหมั่นไส้ก็อันติแม่งเลยครับตึ๊งเสียบเสียบไปก็ตึง ตูมแม่งหลบได้หมดเลยฮะไม่โดนสักดอก ฟันมันฟัน ตายยัง ตายแล้วนะโอเค reload ขวานมี reload ด้วยเก็บเก็บเก็บครับ โอเคครับ หมดธุระแล้วก็ไป มาฆ่าหมูมาหมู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  หมูน้อยน่ารัก หมูนี่ก็ตัวกวนประสาทอีกตัวหนึ่ง สไลด์ข้างแหม ยิงระเบิดน้ำยาตุ้ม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 มันตายแต่ตุ้มตุ้มตุ้มแรกอะ reload นะครับ reload โอเคโอ้โหแม่งขวาน reload นะทุกครั้งที่ฆ่าได้ก็แนะนำให้แล่นะฮะ ช่วงแรกๆมันยังไม่มีของอะไร เราต้องเก็บของให้ได้มากที่สุดโอเคกิ่ง ไปโหลด จืดจืดจืด เออ หมูอยู่ไหนหมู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  หมูอยู่ไหน หมูมันจะอยู่อีกแมปหนึ่งก็คือ2นะฮะส่วนอีกแมปหนึ่ง นี่ไงเอาไม่ใช่นี่หว่านี่มันนก9มั้งปะ แหมหวัดดีหมูน้อยน่ารักเบฟเบฟหมูเบฟ มันหันมาแล้วมันหันมาแล้ววิ่งสิวิ่งสิแหมไม่โดนไม่โดน เทปนี่ งัด สับนี่สไลด์ข้างสับ โดดหนีโดดหนีไม่โดนไม่โดนโถระดับนี้แล้ว เสียบตูดมันติ๊ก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  กลัวไม่ตายกลัวไม่ตาย แล่เนื้อแล่เนื้อฮะ สำหรับ Monster Hunter ช่วงแรกนะมันก็ไม่มีอะไรมากก็ล่าพวกนี้แหละฮะแล้วพอทำไปเรื่อยๆมันก็จะมีมอน ตัวใหญ่ๆให้ล่า ฮะ หาหมูหาหมู หมูอยู่ไหนหมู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  หมูหมูหมู หมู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 ป่า เจอแล้ว หวัดดีไอ้น้องชายสับ ขึ้นสไลด์ข้างเนี่ยรอดรอด จิ้มจิ้มมันตึ๊ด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 ตูมไม่ตายวะ เฮ้ยเฮ้ยสวยแล้ว คมหายไปหมดแล้วเนี่ยดาบทู่ ไม่เป็นไร ฆ่าได้ นี่เก็บ ดึนตื้อ เนี่ย เมื่อทำภารกิจเสร็จนะก็ต้องรอเดี๋ยวมันจะส่งเรากลับหมู่บ้านให้ ระหว่างรอไม่มีอะไรทำเราก็ไปเก็บเห็ดไป ตีหลีเอ้ย <laughs> ไปตีหิน หาแร่อะไรก็ว่าไปนะ เก็บเห็ดเก็บเห็ด เก็บเห็ดเก็บเห็ด โอเคฮะแล้วเมื่อถ้าเราทำอะไรไม่ได้แล้วฮะเราก็กดสตาร์ทแล้วเลือกลองสุดท้ายฮะ แล้วก็เนี่ยเต้นนะฮะ ตุ้งเช่ตุ้งเช่ตุ้งเช่อ๋อเต้นเพลงนี้ อะไร ร้องไม่เป็น นี่มันเพลงอะไรกัน เมื่อไหร่จะกลับบ้านอยากกลับบ้าน เต้น เต้นได้หามาก กลับหมู่บ้านอย่ากลับหมู่บ้าน กลับหมู่บ้านครับ ภารกิจสำเร็จ โอเคฮะนี่ก็คือของรางวัลที่หลังจากเราทำภารกิจเสร็จนะฮะ ได้ตังค์ได้นู่นได้นี่โอเค save loading loading อ๋อมีเดียพังเงี้ย โอเคครับสำหรับ Monster Hunter หลายคนบอกเอ้ยมันจะมีแค่นี้เหรอแล้วมันจะสนุกอะไรใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกตัวหนึ่งที่เล่นไว้แล้ว96ชั่วโมงด้วยกัน กากว่าตัวเนี้ย <laughs> มั่นใจเลยโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งกันนะครับ ใน part 1.2 เพราะเดี๋ยวที่ดิคลิปว่างไม่พอโอเคครับ